สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบผมกุนซือแมวล้มโต๊ะกับเดิมครับวันนี้ครับนักทาสแมวก็จะมาวิเคราะห์บอลกับเดิมครับก็หยิบมาสามคู่เหมือนเดิมครับเอามาฝากให้สำหรับนักทายทุบกันเหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้ครับนะก็พิเศษสุดๆครับสำหรับใครครับที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นกันนะครับนะหรืออยู่กลุ่มอื่นเสียมากกว่าได้ครับลองเปิดใจครับนะมาอยู่กลุ่ม วี พี ทางสแมวดูครับรับประกันครับนะว่าได้มากกว่าเสียกันแน่นอนครับตอนนี้ครับในกลุ่ม วี พี ทางสแมวครับนะก็ให้เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายครับแต่การเข้ากลุ่มครับนะเพียงแค่ไลน์เข้ามาเท่านั้นนะครับก็จะได้เข้ากลุ่ม วี พี ครับขอย้ำว่าคำนะแค่ไลน์เท่านั้นนะครับก็จะได้เข้ากลุ่ม วี พี ครับทางสแมวไม่มีหักค่าใช้จ่ายไม่มีเสียรายเดือนนะครับในกลุ่ม วี พี ทางสแมวครับก็จะมีทีเด็ดตัวเต็ง วี พี ให้ทุกวันครับตัวเต็ง วี พี ของทางสแมวครับนะก็จะหยิบมาจากหน้าทาง YouTube ด้วยนะ หนึ่งถึงสอง คู่ครับก็หยิบแต่คู่ที่มั่นใจที่สุดครับแล้วก็มาทำเป็นบิน วี พี ครับแจกจ่ายให้กับช่องทางไลน์เท่านั้นครับนะแล้วก็จะมีด้านตัวบอลสดในคำนาตัวบอลสดก็จะรันกันทั้งวันครับรับประกันครับว่าไม่มีเงียบเหงาแน่นอนครับและที่ขาดไม่ได้เลยครับนะก็ด้านตัวสเต็ปครับตัวเต็มทัศแมวครับนะก็จะคัดสดไว้ทุกวันครับ สองถึงสาม ชุดประจำทุกวันนะครับสำหรับเพื่อนพี่ชายนะครับนะที่สนใจครับที่อยากเข้ากลุ่ม วี พี ของทางสแมวครับเดี๋ยวทางสแมวก็จะทิ้งไลน์แอดไว้ครับนะอยู่ใต้คอมเมนต์ครับทางสแมวก็ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยครับคอมเมนต์ของ แอท ซี ที ครับนะตามด้วยแปดสี่ตัวครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ ซี ที ก็ตามด้วยแปดสี่ตัวครับใครสนใจครับก็สามารถแอดเข้ามาเลยครับหรือใครจะสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนก็ได้นะก่อนจะมาฟังวิเคราะห์ครับทางสแมวก็ฝากเพื่อนๆพี่ทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามไว้กุนซือแมวด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้กุนซือแมวทำคลิปต่อๆไปนะครับมาครับแล้วก็มาฟังวิเคราะห์คู่ที่หนึ่งกันเลยครับนะกำลังของเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับนะระหว่างเจ้าบ้านเอเวอร์ตันครับในประสามกูดิสันปาร์คครับต้อนรับการมาเยือนหงแดงลิเวอร์พูลครับคู่นี้ครับนะกรรมการเตะกันช่วงเวลาตีสองของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็ดูด้านผลงานครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับตลาดทางเจ้าบ้านครับอย่างเอเวอร์ตันครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดการที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้เพียงสองนัดครับเสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปสองเกมด้วยกันนะสองเกมที่แพ้ครับก็เป็นเกมลีกของเองทั้งสองนัดครับเขามีบุกไปแพ้ด้านของบอร์นมัธนะครับนัดที่สองประตูต่อหนึ่งครับก็บุกไปแพ้ด้านของเชลซีมาถึงหกประตูต่อศูนย์ครับส่วนหนึ่งเกมที่เสมอครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่พวกเขาครับนะสามารถบุกไปเสมอทางด้านของนิวคาสเซิลได้ครับนะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนสองนัดที่พวกเขาชนะครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้งสองนัดครับเขามีเปิดบ้านเอาชนะด้านของเบอร์ลี่ไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและหนึ่งเกมที่ชนะครับนะก็เป็นเกมล่าสุดของเราครับก็เป็นที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสี่ที่ผ่านมานะที่พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้าครั้งหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึงสามนัดครับแล้วก็เสียเพียงสองนัดเท่านั้นครับมาครับแล้วก็มาดูหน้าผลงานครับเฉพาะเกมในบ้านครับของทางเอเวอร์ตันกันบ้างครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับเขาสามารถเก็บชัยได้สองนัดครับเสมอไปสองนัดแล้วก็แพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นครับ เกมล่าสุดครับนะที่เขาได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นเกมมาลีกของตัวเองนะก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับนะเดือนสี่ที่ผ่านมาครับก็เป็นทางด้านของเอเวอร์ตันครับเปิดบ้านเอาชนะด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนในการลงทุนของเราครับในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึงสองนัดครับแล้วก็เสียเพียงเกมเดียวเท่านั้นครับต้องบอกว่าคำนผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางเอเวอร์ตันนะครับนะก็ยังดูดุ้มๆดอนๆอยู่ครับแต่ว่าในการลงทุนของเขาในชั่วโมงนี้ครับผมมองว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะมาครับแล้วก็ดูด้านผลงานคำนของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอย่างลิเวอร์พูลครับผลงานของเขาในห้าครั้งหลังสุดการที่ผ่านมาครับพอก็สามารถเก็บชัยได้สองนัดครับแพ้ไปสองนัดก็เสมอไปหนึ่งเกมด้วยกันครับหนึ่งเกมที่เสมอครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาบุกเสมอด้านของแมนยูมาได้ครับนะที่สองต่อสองครับส่วนสองเกมที่พวกเขาแพ้ครับนะก็มีด้านของรายการยูโรปาลีกนะครับนะหนึ่งนัดครับก็ไปรอบแปดทีมสุดท้ายนัดที่หนึ่งครับที่เขาเปิดบ้านแพ้ทางแอตแลนตาไปที่สามประตูต่อศูนย์เลยครับและหนึ่งเกมที่แพ้ครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาเปิดบ้านแพ้ทางคริสตัลพาเลซไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนสองนัดที่เขาชนะครับนะก็มีด้านของรายการยูโรปาลีกนะครับนะรอบแปดทีมสุดท้ายนัดที่สอง หนึ่งนัดครับที่เขาสามารถบุกชนะด้านของแอตแลนตาได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนอีกหนึ่งเกมที่ชนะครับนะก็เป็นเกมล่าสุดของเราครับก็เป็นเกมมาลีกของตัวเองนะที่เขาสามารถบุกชนะด้านของฟูลแลมได้ที่สามประตูต่อหนึ่งครับส่วนการทุนของเราครับในห้าครั้งหลังสุดการที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งนัดครับแล้วก็เสียไปถึงสี่เกมด้วยกันเลยนะส่วนด้านผลงานครับนะเฉพาะเกมเยือนทางลิเวอร์พูลครับในห้าครั้งหลังสุดการที่ผ่านมาครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเสมอไปสองนัดนะครับนะก็เก็บชัยได้สองนัดครับเกมล่าสุดนะครับนะที่เขาออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นเกมมาลีกของตัวเองนะที่เขาสามารถบุกชนะด้านของฟูลแลมมาได้ที่สามประตูต่อหนึ่งครับส่วนการทุนของครับในสามนัดหลังสุดนะครับนะเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งนัดครับก็เสียไปถึงสองนัดด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าคำนผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางลิเวอร์พูลครับนะก็ยังดูดุ้มๆดอนอยู่ครับเอาแน่นอนไม่ค่อยได้ครับส่วนการลงทุนของเขาในช่วงนี้ครับผมก็มองว่าย่ำแย่มากเลยนะส่วนหน้าของอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมในวันนี้ครับนะทางเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันครับพวกเขาอยู่อันดับที่สิบหกครับนะก็แข่งไปสามสิบสามนัดครับในการเก็บชัยได้สิบนัดครับเสมอไปแปดนัดแล้วก็แพ้ไปถึงสิบห้าเกมครับได้มาสามสิบสี่ประตูเสียไปถึงสี่สิบแปดประตูมีสามสิบคะแนนนะครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับนะพวกเขาเป็นรองจ่าฝูงอยู่ครับก็แข่งไปหมดสามสิบสามนัดครับเป็นการเก็บชัยได้ยี่สิบสองนัดครับเสมอไปแปดนัดแล้วก็แพ้ไปสามเกมเท่านั้นครับได้มาถึงเจ็ดสิบห้าประตูครับนะเสียเพียงสามสิบสองประตูมีเจ็ดสิบสี่คะแนนนะครับส่วนหน้าความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้ครับนะทางเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันครับพวกเขาก็มีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาถึงสี่คนครับตัวหลักครับนะเป็นด้านของเบโต้ครับนะกองหน้าตัวเก่งของทีมครับที่จะไม่สามารถช่วยทีมได้นะส่วนด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับนะพวกเขาก็มีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาครับนะถึงสี่คนเหมือนกันครับตัวหลักก็เป็นด้านของโจมาทิปครับนะกับด้านของเทียโก้อาคันตาร่าครับก็เป็นสองตัวเก่าครับนะที่มีการบาดเจ็บยาวครับก็จะไม่สามารถทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนหน้าของไลน์อัพนักเตะครับก็แผนการเล่นของทั้งสองทีมครับที่คาดว่าจะจัดลงในค่ำคืนนี้ครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างเอเวอร์ตันครับวันนี้ให้โค้ชอย่างชอนไดครับเตรียมจะบอลมาแบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูครับนะเป็นด้านของจอแดนปิกฟอร์ดครับส่วนด้านของแบ็กโฟร์ครับนะทางแบ็กขวาเป็นด้านของเอสนียังครับทางแบ็กซ้ายครับนะเป็นด้านของมิโคเลนโก้ครับ คู่สแบ็กวันนี้คำนาจะเป็นด้านของทาทอฟสกี้คำนาจับคู่ด้านของแบนเวดครับส่วนในกลางสี่ตัวนี้คำนาไล่จากขวามาซ้ายครับก็มีทางด้านของแจ็คแฮร์ริสันครับก็มีทางด้านของกูเอเย่ครับนะมีทางด้านของเจมส์การเนอร์ครับอีกคนทางด้านของแม็กนิวครับส่วนหนึ่งตัวลุกครับนะเป็นทางด้านของอับดุลลายกูกูเร่ครับนะส่วนของหน้าตัวเป้านี่ครับเป็นด้านของคาเวิร์ดเลวินครับนะคอล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนหน้าทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับนะเฮดโค้ชอย่างเจเก้นคอปครับเจนจะบอลมาแบบ สี่ สาม สาม ครับผู้สาตัวเป็นด้านของไอซงเบเกอร์ครับส่วนด้านของแบ็กโฟร์นะครับนะทางแบ็กขวาเป็นด้านของเทนเนเล็กซ์เดอร์อโนครับทางแบ็กซ้ายเป็นด้านของแอนดรูโรเบร์ตสันครับคู่สำหรับนี้ครับนะเป็นด้านของโคนาเต้ครับนะจับคู่ด้านของเวอร์จิลฟานไดครับส่วนในกลางสามตัวนี้ครับนะก็มีด้านของซาเบอร์สไลครับนะมีทางด้านของวัตลุเอนโดครับอีกคนทางด้านของแม็กอลิสเตอร์ครับส่วนสามกองหน้านี่ครับนะก็มีทางด้านของโมซาร่าครับมีทางด้านของดาวิดนูเยสครับอีกคนก็เป็นทางด้านของหลุยส์ดิแอสครับนะก็จะเป็นสามประสานในด้านหน้าครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของเลคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นทางด้านของทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับนะบุกมาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งครับราคาหลังหน้าครับอาจจะไหลขึ้นถึงลูกครึ่งครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำในครับนะเปิดมาที่สามลูกครับส่วนด้านของราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ หกจุดสี่สอง เท่าครับราคาสองให้ทางทีมเยือนชนะครับนะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สอง เท่าครับก็ต้องบอกว่าคำนะเลคาหนึ่งคูณสองที่ออกมาครับทางเว็บก็อวยทางลิเวอร์พูลคำนะมีโอกาสที่จะชนะมากกว่าถึงห้าเท่าด้วยกันเลยครับ วันนี้ครับก็เป็นศึกทางด้านของเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ครับนะรับรองว่าสนุกแน่นอนครับวันนี้ทางเอเวอร์ตันครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็เรื่องของเสียงเชียร์ครับส่วนด้านผลงานคำนาของทางเอเวอร์ตันครับต้องบอกว่าผลงานของเขาคำนาก็ดีขึ้นมาครับสองนัดหลังสุดเกมในลีกคำนาพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับในการเก็บชัยได้ถึงสองนัดด้วยกันครับ ทางด้านผลงานเกมในบ้านครับนะในห้าครั้งหลังสุดครับพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวครับนะที่เหลือก็เป็นการเสมอไปสองนัดก็เก็บชัยได้สองนัดครับต้องบอกว่าเกมในบ้านของทางเอเวอร์ตันครับค่อนข้างแข็งแกร่งเลยครับแต่ในเรื่องของการลงทุนนะครับนะของทางเอเวอร์ตันครับในสี่ครั้งหลังสุดนะครับนะเฉพาะเกมในลีกครับพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึงสามนัดครับเสียเพียงนัดเดียวเท่านั้นครับส่วนหน้าทีมเยือนครับนะอย่างลิเวอร์พูลครับนะก็ต้องบอกตามตรงครับผลงานชั่วโมงนี้ครับเอาแน่นอนไม่ค่อยได้นะห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาครับพวกเขาเก็บชัยได้เพียงสองนัดเท่านั้นครับนะที่เหลือก็เป็นการแพ้ไปสองนัดก็เสมอไปหนึ่งเกมครับแถมในเรื่องของการลงทุนของเราครับนะในห้าครั้งหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียงนัดเดียวครับที่เหลือครับนะก็เป็นการเสียไปถึงสี่นัดด้วยกันครับดูจากฟอร์มชั่วโมงนี้ครับนะผมคิดว่าทางเอเวอร์ตันครับนะถ้าแพ้จริงครับไม่น่าจะแพ้ขาดนะเผลออาจจะเสมอกันครับก็เฉือนชนะได้เลยครับดูแล้วนี่ครับนะขอกัดฟันครับลองมาที่เจ้าบ้านครับนะอย่างเอเวอร์ตันครับที่ราคาที่ลูกควบไปขึ้นครับฟันธง มาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สองกันครับนะก็อยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเตะเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับต้อนรับการเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับคู่นี้ครับนะกรรมการเตะกันช่วงเวลาตีสองของบ้านเรานะครับ มาครับแล้วก็ดูด้านเฮดของทั้งสองทีมกันก่อนครับคนนี้เคยเจอทั้งหมดครับนะแค่แปดครั้งเท่านั้นครับก็เป็นด้านของแมนยูครับเก็บชัยได้ถึงหกครั้งครับเสมอกันมาที่หนึ่งครั้งครับส่วนทางเชฟฟิลด์ครับเก็บชัยได้เพียงครั้งเดียวครับเกมล่าสุดครับนะที่คู่พบกันครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะก็เป็นที่ยี่สิบสองเดือนสิบที่ผ่านมาครับก็เป็นด้านของแมนยูครับสามารถบุกมาชนะได้ที่สองประตูต่อหนึ่งครับก็ต้องบอกว่าคำนาเฮดของคู่นี้ที่พบกันนะครับนะทางเจ้าบ้านอย่างแมนยูครับนะค่อนข้างคมกว่าเยอะเลยครับนะ มาครับแล้วก็ดูหน้าผลงานคำนาของทั้งสองทีมกันก่อนครับอะไรทางเจ้าบ้านครับอย่างแมนยูครับผลงานของเขาในห้าครั้งหลังสุดการที่ผ่านมาครับพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยได้ครับเป็นการเสมอไปถึงสี่นัดครับก็แพ้ไปหนึ่งนัดด้วยกันครับหนึ่งเกมที่แพ้ครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาบุกแพ้ด้านของเชลซีมาที่สี่ประตูต่อสามครับส่วนสี่นัดที่เขาเสมอครับนะก็มีเกมลีกของเองสามนัดครับก็มีบุกเสมอด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับนะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเปิดบ้านเสมอทางลิเวอร์พูลไปครับที่สองประตูต่อสองครับแล้วก็บุกไปเสมอทางด้านของบอร์นมัธมาที่สองประตูต่อสองครับและหนึ่งนัดที่พวกเขาเสมอครับนะก็เป็นเกมล่าสุดของเราครับก็เป็นด้านของรายการ เอฟ เอ ครับนะรอบสี่ทีมสุดท้ายครับที่พวกเขาเสมอในเวลาทางโคเวนทรีไปที่สามประตูต่อสามครับคู่นี้ครับนะก็ต้องต่อเวลาพิเศษนะครับนะจนถึงดวลจุดโทษเลยครับก็เป็นด้านของแมนยูครับนะสามารถชนะจุดโทษได้ครับนะที่สี่ประตูต่อสองครับก็สามารถเข้ารอบชิงไปได้ครับนะก็จะถึงด้านของแมนซิตี้ครับส่วนการลงทุนของเราครับในห้าครั้งหลังสุดการที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งนัดครับเสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันครับ ส่วนหน้าผลงานกำนัดเฉพาะเกมในบ้านของทางแมนยูครับในห้าครั้งหลังสุดการที่ผ่านมาครับเขาก็สามารถเก็บชัยได้สองนัดครับแพ้ไปหนึ่งนัดก็เสมอไปสองเกมด้วยกันครับเกมล่าสุดนะครับที่เขาได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นเกมมาลีกของตัวเองนะที่เขาเปิดบ้านเสมอทางลิเวอร์พูลไปครับที่สองประตูต่อสองครับส่วนการลงทุนของเราครับในสามนัดหลังสุดนะครับนะเฉพาะเกมในบ้านครับก็ต้องบอกว่าคำนาผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางแมนยูคำนาดูทรงๆคำนาเอาแน่นอนไม่ค่อยได้ครับแต่ว่าในการลงทุนของพวกเขาในช่วงนี้ครับผมมองว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะนะครับแล้วก็ดูหน้าผลงานคำนาของฝั่งทีมเยือนบ้างครับอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับผลงานของเขาในห้าครั้งหลังสุดการที่ผ่านมาครับพวกเขาก็ไม่สามารถเก็บชัยได้เลยครับเป็นการแพ้ไปถึงสามนัดครับก็เสมอไปสองเกมด้วยกันครับสองเกมที่เสมอครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้งสองนัดครับก็มีเปิดบ้านเสมอทางฟูลแลมไปที่สามประตูต่อสามครับแล้วก็เปิดบ้านเสมอทางด้านของเชลซีไปครับนะที่สองประตูต่อสองครับส่วนสามเกมที่เขาแพ้ครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้งสามนัดครับก็มีบุกไปแพ้ด้านของลิเวอร์พูลมาที่สามประตูต่อหนึ่งครับบุกไปแพ้ด้านของเบรนท์ฟอร์ดมาที่สองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เกมล่าสุดนะครับนะพวกเขาก็เปิดบ้านแพ้ทางด้านของเบอร์ลี่ไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งครับส่วนการลงทุนของเราครับในห้าครั้งหลังสุดการที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึงสามนัดครับแล้วก็เสียเพียงสองนัดเท่านั้นครับส่วนด้านผลงานคำนายเฉพาะเกมเยือนของทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับในห้าครั้งหลังสุดการที่ผ่านมาครับเขาสามารถเก็บชัยได้เพียงหนึ่งนัดครับเสมอไปหนึ่งนัดก็แพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันครับเกมล่าสุดคำนายที่เขาออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นเกมมาลีกของตัวเองนะที่เขาบุกแพ้ด้านของเบรนท์ฟอร์ดมาที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนการลงทุนของเราครับในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับเขาสามารถทำเงินได้เพียงสองนัดครับแล้วก็เสียไปหนึ่งนัดกันนะก็ต้องบอกว่าคำนาผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคำนาค่อนข้างออกทะเลคำนาผลงานไม่ค่อยดีครับส่วนการลงทุนของเขาในช่วงนี้ครับผมยังมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับส่วนหน้าของอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมในวันนี้ครับนะทางแมนยูเจ้าบ้านครับพวกเขาอยู่อันดับที่เจ็ดเลยครับนะก็แข่งไปสามสิบสองนัดครับในการเก็บชัยได้สิบห้านัดครับเสมอไปห้านัดก็แพ้ไปถึงสิบสองเกมครับได้มาสี่สิบเจ็ดประตูเสียไปสี่สิบแปดประตูมีห้าสิบคะแนนนะครับส่วนหน้าทีมเยือนนะครับนะอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับพวกเขาก็อยู่บ๊วยครับนะอยู่อันดับที่ยี่สิบเลยครับเขาแข่งไปสามสิบสามนัดครับเป็นการเก็บชัยได้เพียงสามนัดครับเสมอไปถึงเจ็ดนัดแล้วก็แพ้ไปถึงยี่สิบสามเกมครับได้มาเพียงสามสิบเอ็ดประตูครับนะเสียถึงแปดสิบแปดประตูครับมีสิบหกคะแนนนะ ส่วนหน้าความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้ครับนาก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างแมนยูครับวันนี้ทางแมนยูครับนะพวกเขาก็มีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาเพียบเลยครับตัวหลักครับนะก็เป็นหน้าเดิมทั้งนั้นครับไม่ว่าทางด้านของเมสันเมาส์ครับนะทางด้านของลิซานโดมาร์ติเนสครับแล้วก็ทางด้านของลูกชอนะที่มีการบาดเจ็บยาวครับก็จะไม่สามารถทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนหน้าทีมเยือนครับนะอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับนะพวกเขาก็มีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาเพียบเหมือนกันครับตัวหลักครับนะจะเป็นกองหลังทั้งนั้นครับไม่ว่าทางด้านของจอห์นอีแกนนะครับนะทางด้านของแม็กโลครับนะที่มีการบาดเจ็บก็จะไม่สามารถทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนหน้าของและนักเตะครับก็แผนการเล่นของทั้งสองทีมครับที่คาดว่าจะจัดลงในค่ำคืนนี้ครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างแมนยูครับวันนี้ให้โค้ชอย่างอีริกเทนฮากครับเตรียมจะบุกมาแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูครับนะเป็นด้านของอังเดโอนานาครับส่วนด้านของแบ็กโฟนครับทางแบ็กซ้ายเป็นด้านของวาบิสซาก้าครับทางแบ็กขวาเป็นด้านของดาโลนะคู่สแปนในครับนะเป็นด้านของคาเซมิโร่ครับจับคู่ทางด้านของแฮร์รี่แม็กควายครับส่วนในกลางสองตัวในคำนะจะเป็นด้านของคริสเตนอีเล็กเซนครับจับคู่ด้านของไมโนนะส่วนสามตัวลูกนี้ครับก็มีด้านของการดาโชครับมีบูโน่เฟรนันเดสครับอีกคนก็เป็นด้านของแอนโทนีครับส่วนของนาตัวเป้านี่ครับนาจะใช้ตัวเดิมครับอย่างรามุสฮอยลุนครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านทีมเยือนครับนะอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับนะให้เขาอย่างคริสวิลเดอร์ครับนะเตรียมจะมาแบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาตัวคำนะจะเป็นด้านของอีโวกอนิสครับนะส่วนด้านของแบ็กโฟนครับทางแบ็กขวาเป็นด้านของเบอร์เกิลครับทางแบ็กซ้ายเป็นด้านของออสบอร์นครับคู่สบันในคณะเป็นด้านของทัตตี้ครับนะจากทางด้านของอเมดทศสิทธิ์ครับส่วนในกลางสามตัวนี้ครับนะก็มีด้านของซูซ่าคอสตาครับมีด้านของแอสเลเตอร์ครับอีกคนเป็นด้านของฮอร์เนอร์ครับส่วนสามกองหน้านี่ครับนะจะมีทางด้านของแม็กเคที่ครับมีทางด้านของเบเลตันดีเอสครับนะอีกคนด้านของแบ็กมอนี่ครับก็จะเป็นสามภาษาแน่นหน้าครับคอล่าขาดในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนด้านของราคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นทางเจ้าบ้านอย่างแมนยูครับนะเปิดมาต่อถึงลูกครึ่งครบสองครับราคาไหลหน้าครับอาจจะไหลลงอยู่ที่ลูกครึ่งเท่านั้นครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำนี้ครับนะเปิดที่สามลูกครึ่งครับส่วนด้านของราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหนึ่ง เท่าครับราคาสองให้ทางทีมเยือนชนะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดสองสี่ เท่าครับก็ต้องบอกว่าคำนะราคาหนึ่งคูณสองที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าครับโอกาสที่ทางแมนยูจะชนะสูงถึงหกเท่าด้วยกันเลยครับวันนี้ครับนะทางแมนยูครับนะพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็เรื่องของเสียงเชียร์ครับส่วนด้านของราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาครับนะผมคิดว่าค่อนข้างสูงไปนิดครับเนื่องจากตอนนี้ครับนะทางแมนยูครับนะทำประตูได้ไม่ค่อยเยอะครับนะพอผลงานครับก็ยังไม่เข้าฝักเข้าฟอร์มครับยังดูดุมๆดอนๆอยู่นะแต่ต้องบอกว่าครับถ้าเรามาดูผลงานทีมเยือนครับอย่างเชฟฟิลด์ครับนะต้องบอกว่าย่ำแย่มากกว่าครับห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาครับไม่สามารถเก็บชัยได้ครับในการแพ้ไปสามนัดก็เสมอไปสองเกมครับแถมทางด้านผลงานเกมเยือนนะครับนะเฉพาะเกมในลีกครับพวกเขาก็ไม่สามารถเก็บชัยได้ถึงสี่นัดติดต่อครับนะเป็นการเสมอไปหนึ่งนัดก็แพ้ไปถึงสามเกมครับบวกกับวันนี้ครับนะทางด้านของไลน์นักเตะครับก็ต้องบอกว่าทางทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับนะบาดเจ็บค่อนข้างเยอะครับตัวหลักนะครับนะก็เป็นแดนหลังทั้งนั้นครับดูแล้วนี่ครับนะทางเจ้าบ้านอย่างแมนยูครับพวกเขาค่อนข้างได้เปรียบกว่าหลายมุมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานครับนะเรื่องของไลน์อัพนักเตะครับแล้วก็ศักยภาพของทีมครับบวกกับวันนี้ครับนะได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองด้วยครับดูแล้วนี่ครับนะผมขอกัดฟันครับต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างแมนยูครับที่ราคาที่ลูกครึ่งกับสองครับฟันธง มาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่ สาม กันครับนะกันอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซครับแต่เปิดสนามเซลเฮิร์สปาร์คครับต้อนรับการเยือนสายกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับคู่นี้ครับนะกำการเตะกันช่วงเวลาตีสองของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็มาดูด้านของ Head to Head นะครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับคู่นี้เจอกันนะครับนะสิบครั้งหลังสุดด้วยกันครับทางพาเลซเก็บชัยได้เพียงสองนัดครับเสมอมากันมาที่สี่นัดครับส่วนทางนิวคาสเซิลครับเก็บชัยได้ถึงสี่นัดครับเกมล่าสุดนะครับนะที่คู่พบกันครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะก็วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสิบที่ผ่านมาครับก็มาจากของนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านถล่มไม่ได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับมาครับแล้วก็ดูหน้าผลงานคำนาของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ได้ทางเจ้าบ้านครับอย่างคริสตัลพาเลซครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดการที่ผ่านมาคำนาพวกเขาสามารถเก็บชัยได้สองนัดครับเสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปสองเกมด้วยกันครับสองเกมที่พวกเขาแพ้คำนาก็เป็นเกมลีกของเองทั้งสองนัดครับก็มีบุกแพ้ด้านของบอร์นมัธมาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เปิดบ้านแพ้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปที่สี่ประตูต่อสองครับส่วนหนึ่งเกมที่เสมอครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาสามารถบุกเสมอด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนสองเกมที่เขาชนะครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้งสองนัดครับก็มีบุกไปชนะด้านของลิเวอร์พูลครับนะที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เกมล่าสุดของเราครับก็เปิดบ้านถล่มทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปถึงห้าประตูต่อสองครับส่วนการทงกับว่าครับในห้าครั้งหลังสุดการที่ผ่านมาครับเขาก็สามารถทำเงินได้ถึงสามนัดครับแล้วก็เสียเพียงสองนัดเท่านั้นนะส่วนด้านผลงานกำนันเฉพาะเกมในบ้านของทางคริสตัลพาเลซครับในห้าครั้งหลังสุดการที่ผ่านมาครับเขาก็สามารถเก็บชัยได้สองนัดครับเสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปสองเกมด้วยกันครับเกมล่าสุดคำนัดที่เขาได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะก็เป็นที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสี่ที่ผ่านมาครับก็เป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซคำนัดเปิดบ้านถล่มทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปถึงห้าประตูต่อสองครับส่วนการทวงของครับในสามนัดหลังสุดคำนัดเฉพาะเกมเยือนครับเราก็สามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งนัดครับก็เสียไปถึงสองนัดด้วยกันครับการต้องบอกว่าคำนาผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางคริสตัลพาเลซคำนาฟอร์มก็เริ่มดีขึ้นมาครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาถึงสองนัดติดต่อแล้วครับส่วนการลงทุนของเขาในช่วงนี้ครับผมยังมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับมาครับแล้วก็ดูด้านผลงานคำนาของฝั่งทีมเยือนบ้างครับอย่างนิวคาสเซิลครับผลงานของเขาในห้าครั้งหลังสุดการที่ผ่านมาครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้ถึงสามนัดครับเสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นครับหนึ่งเกมที่แพ้ครับนะเป็นด้านของรายการ เอฟ เอ ครับนะที่พวกเขาบุกแพ้ด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนหนึ่งเกมที่เสมอครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับที่เขาเปิดบ้านเสมอทางเอเวอร์ตันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนสามเกมที่เขาชนะครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้งสามนัดครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะด้านของเวสต์แฮมมาครับนะที่สี่ประตูต่อสามบุกไปชนะด้านของฟูลแลมครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เกมล่าสุดครับนะก็เปิดบ้านถล่มทางสเปอร์ไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับส่วนการทุกของครับในห้าครั้งหลังสุดท้ายการที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำเงินได้ถึงสามนัดครับเสียเพียงสองนัดเท่านั้นนะส่วนด้านผลงานครับนะเฉพาะเกมเยือนของทางนิวคาสเซิลครับในห้าครั้งหลังสุดท้ายการที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้เพียงหนึ่งนัดครับแพ้ไปสามนัดก็เสมอไปหนึ่งเกมด้วยกันครับเกมล่าสุดครับนะที่เขาออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะ ก็เป็นวันที่หกเดือนสี่ที่ผ่านมาครับที่เขาสามารถบุกชนะด้านของฟูลแลมมาได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนในการลงทุนในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนนะครับนะพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งนัดครับก็เสียไปถึงสองนัดด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าคำนับผลงานชั่วโมงนี้ครับนะของทางนิวคาสเซิลนะครับนะผลงานเริ่มดีขึ้นมาเยอะครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาถึงสี่นัดติดต่อครับส่วนการลงทุนของพวกเขาในช่วงนี้ครับผมยังมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับส่วนด้านของอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมในวันนี้ครับทางคริสตัลพาเลซเจ้าบ้านครับพวกเขาอยู่อันดับที่สิบสี่ครับก็แข่งไปสามสิบสามนัดครับเป็นการเก็บชัยได้เก้านัดครับเสมอไปเก้านัดแล้วก็แพ้ไปถึงสิบห้าเกมครับได้มาสี่สิบสองประตูเสียไปห้าสิบหกประตูมีสามสิบหกคะแนนนะครับส่วนด้านทีมเยือนครับนะอย่างนิวคาสเซิลครับพวกเขาอยู่อันดับที่หกครับก็แข่งไปสามสิบสองนัดครับเป็นการเก็บชัยได้สิบห้านัดครับเสมอไปห้านัดแล้วก็แพ้ไปสิบสองเกมด้วยกันครับได้มาถึงหกสิบเก้าประตูครับนะเสียเพียงห้าสิบสองประตูมีห้าสิบคะแนนนะครับ ส่วนหน้าความพร้อมคำนาของทั้งสองทีมในวันนี้ครับทางคริสตัลพาเลซเจ้าบ้านครับพวกเขาก็มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาคำนาถึงห้าคนด้วยกันครับตัวหลักคำนาจะมีทางด้านของมาร์โกฮีคำนาทางด้านของเจฟเฟอร์สันเลอมาคำนาที่มีการบาดเจ็บครับก็จะไม่สามารถทีมได้ครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลนะครับนะพวกเขามีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาเพียบเลยครับตัวหลักคำนาก็มีด้านของคีแลนทิปเปียคำนามีด้านของโจลินตันครับมีด้านของคาร่าวิสันนะครับนะที่มีการบาดเจ็บก็จะไม่สามารถทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของนักเตะครับก็แผนการเล่นของทั้งสองทีมครับที่คาดว่าจะจัดลงในค่ำคืนนี้ครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างคริสตัลพาเลซครับวันนี้ให้โค้ชอย่างออลิเวอร์กลาสเนอร์คำนาเตรียมจับมาแบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูคำนาเป็นด้านของดีนแอนเดอร์สันครับสามเซนแบ็กนี้ครับก็มีด้านของทาเนียลคายครับมีด้านของโยคิมแอนเดอร์เซนครับอีกคนก็มีด้านของคริสโตเฟอร์ริชาร์ดครับส่วนในกลางสี่ตัวนี้ครับนะไล่จากขวามาซ้ายครับก็มีด้านของดานิเอลมูนยอสครับมีอดัมวาตันครับมีด้านของวิลฮิลครับอีกคนด้านของไทริกมิเชลครับส่วนสองตัวรุกนี้ครับนะจะเป็นทางด้านของเอเซ่ครับนะจับคู่ด้านของโอลิเซ่ครับส่วนของหน้าตัวเป้านี้ครับนะจะใช้ตัวเดิมครับอย่างฟิลิปมาเตต้าครับขอลาข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านทีมเยือนครับอย่างนิวคาสเซิลครับวันนี้เฮดโค้ชอย่างเอ็ดดี้ฮาวครับเตรียมจับมาแบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาตัวเป็นด้านของดูบัสกาครับส่วนด้านของแบ็กโฟร์ครับนะทางแบ็กขวาเป็นด้านของลิลาเมงโก้ครับทางแบ็กซ้ายครับนะเป็นด้านของแดนเบิร์นครับ คู่สำหรับนี้ครับนะเป็นด้านของฟาเบียนชาครับนะจับคู่ด้านของเอมิลคลาสครับส่วนในกลางสามตัวนี้ครับนะก็มีด้านของชอนลองตาฟครับมีโบโนกิบมาไลครับอีกคนครับนะก็เป็นด้านของแอนเดอร์เซนครับส่วนสามกองหน้านี้ครับนะจะมีด้านของฮาวิบานครับนะมีด้านของอเล็กซานดราอิชาครับอีกคนก็เป็นด้านของแอนโทนีกอร์ดอนครับก็จะเป็นสามภาษาแดนหน้าครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของเลคาฮันดิแคปในวันนี้ครับนะเป็นด้านของนิวคาสเซิลครับปลุกไปต่อที่เสมอครับราคาหลังหน้าครับอาจจะไหลขึ้นถึง ศูนย์จุดสองห้า ครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำในคำนับเปิดมาที่สามลูกครับส่วนด้านของราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งให้เจ้าบ้านชนะอยู่ที่ สองจุดหกศูนย์ เท่าครับราคาสองให้ทางนิวคาสเซิลชนะอยู่ที่ สองจุดสี่ศูนย์ เท่าครับก็ต้องบอกว่าคำนับเหลือราคาหนึ่งคูณสองที่ออกมาคำนับบอลคู่นี้ค่อนข้างสูสีกันมากครับก็เป็นบอลสามหน้านะสามารถออกได้หมดครับสำหรับคู่นี้นะครับ วันนี้ครับนะทางคริสตัลพาเลซครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็เรื่องของเสียงเชียร์ครับส่วนด้านผลงานนะครับนะโดยรวมทั้งสองทีมครับก็ต้องบอกว่าครับนะทั้งสองทีมครับชั่วโมงนี้ครับนะผลงานเริ่มดีขึ้นมาเยอะครับเกมล่าสุดครับนะทางเจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซครับก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มทางเวสต์แฮมไปถึงห้าประตูต่อสองครับส่วนด้านของนิวคาสเซิลครับพวกเขาก็เปิดบ้านถล่มทางด้านของสเปอร์ไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับก็ต้องบอกว่าครับนะฟอร์มดีกันทั้งคู่ครับแต่ที่น่าสนใจในวันนี้ครับนะผมมองว่าครับนะทางนิวคาสเซิลครับผลงานในเกมเยือนนะครับนะก็ยังดูเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ครับถ้านัดหลังสุดนะครับนะทุกรายการของทางนิวคาสเซิลครับต้องบอกว่าพวกเขาครับนะเก็บชัยได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นครับนอกนั้นก็เป็นการแพ้ไปถึงสามนัดครับก็เสมอไปหนึ่งเกมด้วยครับแถมในเรื่องของการลงทุนนะครับนะเฉพาะเกมเยือนครับในห้าครั้งหลังสุดฤดูกาลที่ผ่านมาครับพอสามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งนัดครับนอกนั้นก็เป็นการเสียไปถึงสี่นัดด้วยกันครับดูแล้ววันนี้ครับนะทางด้านของเลคาแฮนดิแคปครับนะก็เปิดมาต่อที่เสมอกันแบบนี้ครับนะวันนี้ขอยืนไปที่เจ้าบ้านครับอย่างคริสตัลพาเลซครับที่ราคาที่เสมอครับฟันธงก็จบกันไปแล้วครับนะสามคู่ครับที่ทางสแมลเอามาฝากเพื่อนๆทุกคนครับสำหรับหน้าทาง YouTube ครับสำหรับใครครับนะที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นกันครับนะหรืออยากจะเป็นครอบครัวเดียวทางสแมลครับนะก็อย่าลืมแอดกันเข้ามาครับนะตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะครับก่อนจากไปครับทางสแมลอวยพรขอให้ทุกคนโชคดีครับรับทรัพย์กันทั่วหน้านะวันนี้ครับนะทางสแมลก็ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ